น้องที่กำลังมีความฝันที่จะเข้าประเทศจีนรวมถึงคนที่กำลังจะไปประเทศจีนห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเพราะวันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนเทคนิคการกรอกใบตมในการเข้าประเทศจีนทำยังไงให้เหยียบแผ่นดินจีนได้แบบว่า professional มากที่สุดวันนี้เราจะเอาเทคนิคนี้เนี่ยมาสอนและบอกทุกคนค่ะกันเจ๊เจ๊เนี่ยจะแบ่งทั้งหมดเนี่ยเป็น สิบสอง step เวลาที่เราเนี่ยเดินทางไปประเทศจีนพอขึ้นเครื่องแล้วเครื่องใกล้จะลงเนี่ยพนักงานแอร์โฮสเตสเนี่ยก็จะเอาใบนี้เนี่ยใบตมเนี่ยมาให้เราซึ่งเป็นต่างชาติ ต่างชาติจะได้แต่คนจีนจะไม่ได้นะเขาไม่ต้องกรอกใบนี้ ซึ่งใบนี้ในภาษาจีนเนี่ยเราจะเรียกว่า外国人入境卡คือใบตมในการเข้าแผ่นดินจีนนั่นเอง สิบสอง step อันนี้เนี่ยมีอะไรต้องระวังกันบ้างไปดูกันอย่างแรกกันเลยดีกว่า อย่างแรกในใบนี้อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันจะเป็น姓ที่แปลว่านามสกุลเนี่ยขึ้นก่อนคนจีนจะเอานามสกุลขึ้นก่อน เราเขียนนามสกุลของเราเป็นตัวภาษาอังกฤษตัวเต็มทั้งหมดเนาะลงไป และอย่างที่สองเนี่ยคือ名名ก็คือชื่อของเราค่อยเขียนตามเวลาคนจีนเขาเขียนชื่อเขาก็จะเขียนแบบนี้นั่นเอง ส่วนอย่างที่สามเนี่ยคือกัวจีกัวจีก็คือสัญชาติ เราเนี่ยสัญชาติอะไรก็เขียนสัญชาติลงไปเป็นภาษาอังกฤษตัวเต็มนะทุกคนเนาะอย่าลืม และอย่างที่สี่เวลาเรากรอกเอกสารนี้เราจะต้องเปิดพาสปอร์ตเรานะกรอกคู่กันไป อย่างที่สี่เนี่ยคือ护照号码ก็คือหมายเลขพาสปอร์ตนั่นเองพาสปอร์ต ไอ ดี เขียนลงไปจ้า ส่วนอย่างที่ห้าเนี่ยคือ在国住址ก็คือสถานที่ที่อยู่ในประเทศจีนเนี่ยโรงแรมอะไรเนี่ยเขียนชื่อโรงแรมเข้าไปเลยนะทุกคนเนาะไม่ต้องกลัวเขาถาม เพราะเขาจะถามอยู่แล้วว่าเราอยู่ที่ไหน เขียนเข้าไปให้ชัดเจน ส่วนอย่างที่หกเนี่ยก็คือ出生日期เป็นวันเกิดของเรา แต่วันเกิดเนี่ยต้องระวังหน่อย อันนี้ไม่เหมือนประเทศไทย ประเทศไทยเวลาเขียนวันเกิดเนี่ยเราจะเขียนวันเดือนปี แต่ประเทศจีนเนี่ยจะเขียนเป็นปีเดือนวัน ซึ่งเราเขียนตามแบบฉบับจีนคือเอาปีขึ้นก่อนเอาเดือนแล้วก็ตามด้วยวันโอเคไหมทุกคน และต่อไปทุกคน อย่างที่เจ็ดเพศ เพศเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกสองแบบก็คือ男กับ女เราก็ติ๊กไปว่าเราเป็น男ที่เป็นผู้ชายหรือเป็น女ที่เป็นผู้หญิง ส่วนอย่างที่แปดเนี่ยก็คือ签证号码หมายเลขแบบว่าวีซ่าของเรานั่นเอง หมายเลขวีซ่าเนี่ยอยู่ในพาสปอร์ตของเรา เปิดขึ้นมาดูและเขียนให้ถูกต้องนะทุกคนเนาะ ส่วนอย่างที่เก้าเนี่ยก็คือ签证签发地址คือสถานที่ในการออกวีซ่า เราไปรับวีซ่าที่ไหน เราไปทำวีซ่าที่ไหน กรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่ เราก็เขียนลงไป โอเคไหมทุกคน โอเคนะ ส่วนอย่างที่สิบเนี่ยก็คือ航班号หมายเลขเที่ยวบิน เราเนี่ยหมายเลขเที่ยวบินอยู่ในตั๋วตั๋วเครื่องบินนะอะเขียนหมายเลขที่เที่ยวเที่ยวบินเข้าไป และอย่างที่สิบเอ็ดเนี่ยก็คือจุดประสงค์วัตถุประสงค์ในการเข้าประเทศจีนแต่ละคนไม่เหมือนกันก็ติ๊กโอเคไหมจ๊ะ และอย่างที่สิบสองเนี่ยก็คือลายเซ็นเซ็นตามพาสปอร์ตของเรานะ